นี่นะคอนเสิร์ตเนี่ย จัดโต๊ะ ให้ทีมคาราบาว อ๋อเอ็มทำมาให้แกนะครับ เอ็มทำมาให้ทีมคาราบาว พี่ตำรวจครับ ขอพ่อมีมือขอพ่อมีมือ
รู้สึกยังไงครับกับวันนี้ที่พี่แอดคาราบาวได้มาถึงร้านของพี่เอก
วันนี้มีความรู้สึกว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งในชีวิตไม่เคยฝันเลยว่าวงดนตรีที่ยิ่งใหญ่พี่แอดคาราบาวจะได้มาเหยียบถึงที่ จะพูดว่าน่าเหยียบเกินไปนะฮะได้มาถึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่ของผม เรารู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากคงจะไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้ววันนี้ดีใจที่สุดที่ได้เจอพี่แอดคาราบาวได้เห็นพี่แอดมาลวกก๋วยเตี๋ยวที่ร้านและพี่แอดเองก็ได้ให้เสื้อ มา2 ตัวไว้ใส่ขายก๋วยเตี๋ยว มีความสุขมากครับขอบพระคุณ ทีมข่าวด้วยนะครับ
ครับผมแล้วทราบไหมครับว่าความเป็นมาที่ทำไมพี่แอดอยู่ดีๆทำไมถึงมาร้านพี่เอกได้ครับเนี่ย
หนึ่งก็เคยผูกพันเคยไปงานคอนเสิร์ตอยู่บ่อยๆเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆ แล้วคราวนี้พี่แอดได้ชมผมออกทีวีหลายรายการก็ ตัวพี่แอดเองไม่รู้จักเลยว่าผมขายก๋วยเตี๋ยวอยู่คิดว่าเราเป็นนักดนตรีทั่วไปก็เลยไม่มีความสัมพันธ์เลยมากมายพอแกรู้ว่าเราออกโทรทัศน์ มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวแก คงจะเวทนามั้งก็เลยอยากจะเข้ามาก็เลยนัดหมายกันว่าจะเข้ามาวันนี้ ก็เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตแหละครับ
ครับผมและเห็นตะกี้บอกว่าได้ออกมาหลายรายการมีรายการอะไรก่อนหน้านี้ไหมครับ
มีรายการแว่วหวานทางช่อง 5 ออก2 ครั้งออกสะเก็ดข่าว2 ครั้ง รายการเจวาไรตี้ที่นี่ประเทศไทยตามบันทึกทางช่อง 9 ครับ ล่าสุดนี้จะได้ดูสะเก็ดข่าว
ไปไหมครับพี่ครับ
ก็วันนี้มีความสุขมากก็ถ้า บริการไม่ดีหรือ บกพร่องไปกราบขออภัยด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เส้นหมี่คุกกี้ มีอะไรไหมเอ่ยมีอะไรไหมเอ่ย เส้นหมี่ได้ใช่ไหม ให้คุณจามีมาถ่ายไหมผมไม่อยาก action มาก รัฐบาลขายของผิดของใครครับ
มาที่สเก็ตข่าวส่งท้ายครับเมื่อสัก 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับทีมงานสเก็ตข่าวเคยนำเสนอก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่นะครับก็คือคนขายก๋วยเตี๋ยวนี่ออกลีลาเหมือนกับนักดนตรีเฮฟวี่เลยครับ คุณเอกรินทร์แซ่กวยครับมีความฝันนะครับอยากจะเป็นนักดนตรีและความฝันอันสูงสุดของเขาก็คือว่าแม่อยากพบแอดคาราบาวสักครั้งหนึ่งนะครับ ความนี้ได้ยินไปถึงแอดคาราบาวเมื่อ2 วันที่ผ่านมาครับแอดไปเยี่ยมครับฝันเป็นจริงครับคุณเอกรินทร์บอกว่าตื่นเต้นมากครับต้องไปหาหมอเพราะว่า นอนไม่หลับครับ และวันที่แอดตัวจริงกับตัวปลอมมาเผชิญหน้ากันอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ดูครับผู้คนนั้นมาได้ข่าวว่าแอดมาก็มาดูมาเชียร์กันใหญ่ครับ คุณเอกรินก็จัดแจงทำก๋วยเตี๋ยวครับชามพิเศษให้แอดคาราบาวดูลีลาของเขาครับการลวกเส้น เมื่อเห็นคุณเอกรินลวกแล้วครับกองเชียร์ก็บอกว่าพี่แอดลวกเส้นดูหน่อยซิว่าลีลาจะเหมือนเอกรินไหมดูครับแอดตัวจริงลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ ปรากฏว่าลีลาสู้แอดตัวปลอมไม่ได้ครับแล้วฟังแอดพูดว่าอะไรครับ
ไม่ไหว อาชีพใครอาชีพมันดีกว่าครับพี่
แอดบอกว่าอาชีพใครอาชีพมันผมลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวลีลาเหมือนคุณไม่ได้ครับ และวันนั้นครับแอดก็รับประทานก๋วยเตี๋ยวของคุณเอกรินด้วยความสุข คุณเอกรินก็มีความสุขครับเพราะว่าแอดได้ฝากลายเซ็นไว้ให้ด้วยครับที่ร้านครับ
Okay. Yeah.
ตอนท้ายนั้นคุณเอกรินบอกให้ฟังด้วยนะครับบอกว่าเจอหน้าคุณแอดนี่ตื่นเต้นยิ่งกว่าเจอหน้าแฟนอีกครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สเก็ตข่าวครับ
มาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยนะฮะเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนคนถามผมตลอดเลยนะฮะว่าพี่ตุ๊กไปเอาสูตรเด็ดๆจากที่ต่างๆมาได้ยังไงนะฮะต้องถามว่าวันนี้มีอะไรอร่อยๆมาฝากพวกเราครับ
วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น รสเด็ด
ครับ
เด็ดทั้งรสชาติเด็ดทั้งลีลาการขาย
เดี๋ยวนะฮะรสเด็ดนี่คือพอจะเข้าใจได้นะ <laughs> ลีลาการขายเด็ดนี่ยังไงฮะ
เอางี้
ฮะ
ลองชิมก่อนไหมล่ะ
โอเคงั้นผมขอเอาเป็นว่าลีลาไว้ทีหลังขอชิมก่อนว่าอร่อยหรือเปล่า
คุณพอ ชิมเลยวันนี้เพราะพี่มารอร้อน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 
เพราะถ้า รสชาติไม่ผ่านเราไม่ผมไม่ขอชมลีลาได้ไหมโอเค
เอาให้รสชาติได้ก่อนนี่
มา อ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นน้องเกาเหลา
รสชาติผ่านหรือเปล่าดูก่อน
มันต้องคิดน้ำซุปเลย หมูเหมือเขาเป็นไง
โอเคยอมรับว่าอร่อย แต่อยากเห็นลีลาจริงๆว่าเด็ดเด็ดยังไงมันแปลกยังไงฮะ
ก็เด็ดที่ว่าคนขายเขาเวลาเขา โยกไปลวกเส้นไปนะคะจนได้ฉายานะเขามีฉายาเลยว่าก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่ อยากรู้ไหมว่า
แต่พวก heavy metal เนี่ยนะพี่
เฮฟวี่ขนาดไหนไปพิสูจน์พร้อมกันค่ะ
ขอชมหน่อยดิฮะ
และนี่ก็คือลีลาการลวกก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ธรรมดาของเฮียเอก เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่อันเลื่องชื่อ ที่ได้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่ก็เป็นเพราะลีลาการลวกก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เหมือนใครของเฮียเอกแก ก็ดูสิคะลวกเส้นไปโยกไปได้สุดมันจริงๆ ซึ่งเฮียเอกแกลวกไปโยกไปแบบเนี้ยมานานถึง 22 ปีแล้ว แรกเริ่มเดิมทีเฮียเอกแกก็อยากเป็นนักดนตรีเพื่อชีวิตค่ะ และคาราบาวก็เป็นสุดยอดศิลปินในดวงใจของแกเลย ถึงขนาดลงทุนไปซื้อกีตาร์มาหัดเล่น แต่ยังไม่ทันจะได้เดินตามความฝัน แกก็ต้องบายหน้ามาขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูตุ๋นที่เป็นมรดกตกทอดของครอบครัวเสียก่อน ทางที่ในใจไม่เคยชอบเลย แต่ก็ต้องทำเพราะคุณพ่อขอร้อง
สมัยก่อนอ่ะผมอ่ะอยากจะเป็นนักดนตรีนะครับ ที่บ้านมีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวกันตั้งแต่รุ่นพ่อแต่เผอิญ พี่ๆผมเขามีครอบครัวแต่งงานออกไป คราวนี้ก็เหลือผมคนเดียวในครอบครัว คุณพ่อบอกว่าถึงเวลาแล้วจะต้องมาขายของ ความฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรีอยากจะเป็นแบบแอดคาราบาวสลายไปหมดเลยครับ วันหนึ่ง มีรถที่เขาแต่งเครื่องเสียงดีๆ แล้วก็เปิดเพลงคาราบาวดังๆ วิญญาณพี่แอดคาราบาวเข้าสิงผมในที่ขณะผมกำลังลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่ พอลวกไปลวกไปมีความรู้สึกว่าเราเหมือนกำลังโซโล่กีตาร์อยู่ยังไงอย่างนั้นเลย เอาละครับวันรุ่งขึ้นพี่แอดแต่งตัวยังไงพี่แอดร้องเพลงแบบไหนมีลีลาแบบไหน วันพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อวิทยุมาเครื่องหนึ่งและตั้งชื่อคอนเสิร์ต ลีลาดนตรีบนเส้นก๋วยเตี๋ยว ตั้งแต่ปี31จนบัดนี้ครับทุกค่ำคืนผมจะเปิดคอนเสิร์ตลีลาดนตรีบนเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ พี่แอดคาราบาว เขาเป็น ฮีโร่ในดวงใจ เป็น โมเดิร์น เป็นฮีโร่เป็นศิลปินในดวงใจที่ผมอยากจะเป็นนักดนตรีแบบเขาอะครับชอบในเสียงเพลงเขาชอบความเป็นปัจเจกของแอดคาราบาวผมภูมิใจที่สุดวันที่พี่แอดคาราบาว มาที่ร้านผมมาลวกก๋วยเตี๋ยวร้านผมวันนั้นพลิกชีวิตของผมเลยว่าผมไม่ได้บ้านั่นคือพี่แอดพลิกชีวิตชะตาของผม
วิทยุใช้ไปกี่เครื่องเทปใช้ไปกี่อัน
<laughs> วิทยุสมัยก่อนเทปก็ใช้ไป 2-3 เครื่องครับเพราะว่าใช้กับเทปไปกับเทปมาพังแล้วมาใช้ซีดีก็ ประมาณอยู่ที่8เครื่องแล้วครับ
แต่ขอบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของเฮียเอกใช่แต่จะลีลาเด็ดอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เรื่องรสชาติก็ไม่เป็นสองรองใครขายดีเป็นเทน้ำเทท่า โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวน้ำคลุกคลิกแบบนี้เป็นพระเอกของร้านเลยทีเดียวค่ะ เพราะสั่งกันเกือบทุกโต๊ะ
เด็กวัยรุ่นหรือคนส่วนใหญ่จะชอบจะสั่งผมก็เส้นหมี่ขิกเส้นเล็กขิกบะหมี่ขิกเส้นใหญ่ขิกก็คือทำเป็นแห้งแล้วใส่กากหมูเยอะๆใส่น้ำหมูตุ๋นราดลงไป นั่นนะคือขลุกขลิกนั่นอร่อยที่สุดแล้วครับมีก็มีอ้นสราวุธ ม่านทองมีมะหมี่นภพานาประสิทธิ์ก็ยังชอบกินบะหมี่ประจำบะหมี่แล้วก็มีเจนพบจบกระบวนวัน โอ้โหจำไม่ไหวแล้วยอดรักสลักใจยังเคยมาเลยครับ
รู้จักร้านนี้มา 4-5 ปีแล้วนะครับโดยส่วนตัว ก็เราเป็นแฟนของกันและกัน เอกเขาเป็นแฟน รายการวิทยุของผมจากนั้นมาเราก็เป็นแฟนประจำว่างเมื่อไหร่ก็มากิน ที่นี่พอถึงปั๊บเขาเรียกอาจารย์เจนภพ เหมือนเดิมแค่นั้นเองเหมือนเดิมในนี้หมายถึงว่าเส้นเล็กน้ำ ผมว่าจุดเด่นของเขาอยู่ที่การลวกเส้นเนี่ยเขาพิถีพิถันกับการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวมากมันจะพอดีนุ่มไม่เหลวจนเกินไปคือไม่ลวกนานจนเกินไปคือเขาจะมี limit ของเขาในการลวกเส้นซึ่งผมว่าเนี่ยคือจุดเด่นของเขานอกเหนือจากน้ำซุป แล้วก็เด่นที่สุดคือหมูตุ๋นเขาเลือกเนื้อหมูหรือเนื้อที่มีติดอะไรนิดหน่อย ซึ่งมันกลั้วเข้าไปในปากแล้วมันอยากเคี้ยว อร่อย
ทานมานานแล้ว40 ปีละตั้งแต่พ่อมาก็กินเส้นเล็ก แล้วหลานนั้นก็กินหมี่มั่งอะไรมั่ง อร่อยแล้วก็ร้อนๆทุกปาก หมูตุ๋นอร่อย
ทานร้านนี้มาประมาณ 3 ปีได้แล้วครับ แล้วบังเอิญ เล่นกีฬาเสร็จเล่นฟุตบอลนะครับ พอขับรถผ่านก็จะเห็นพี่เขา โชว์ลีลาก็เลยสะดุดตาก็เลยลองแวะ แล้วก็ที่สำคัญลองทานดูแล้วก็อร่อยด้วยครับ ตัวผมเองเนี่ยจะชอบเป็นเส้นใหญ่ขลุกขลิกเส้นใหญ่ใส่หมูตุ๋นใส่ลูกชิ้นจะครบเครื่องอะครับ จะทั้งผักทั้งเส้นทั้งหมู หมูก็กลมกล่อม แล้วก็ ลูกชิ้นก็อร่อยครับผม หลักๆก็คือลีลาการทำก๋วยเตี๋ยวจะไม่เหมือนใครอะครับ พอทานหลายๆครั้งรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ เวลารอก๋วยเตี๋ยวก็จะเพลินดีอะครับ พี่เอกเขาจะเป็นคนมีอัธยาศัยดีก็ตรงที่ว่าจะ แกจะขอบคุณทุกคนที่มาทานแล้วก็จะทักทายทุกคนนะครับ จะเป็นกันเองครับผม
และที่เห็นจะขาดไม่ได้อีกอย่างของร้านนี้ก็คือกากหมูที่สั่งกันทุกโต๊ะเหมือนกันค่ะ กากหมูของที่นี่เฮียเอกจะพิถีพิถันเป็นพิเศษนำหนังหมูเป็นแผ่นๆมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปเจียวกับกระเทียมจนสุกและมีสีเหลืองนวลอย่างที่เห็น บรรดาลูกค้าของเฮียแกต่างก็ติดอกติดใจในความกรุบกรอบและกลิ่นกระเทียมที่แทรกตัวอยู่ในกากหมูกันทั่วทั่ว ส่วนหมูตุ๋นนั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงค่ะ เพราะหมูตุ๋นของที่นี่เปื่อยกำลังดี และไม่ยุ่ยจนเกินไปเวลาที่ตักเข้าปาก ซึ่งเฮียเอกแกบอกว่าเนื้อหมูที่จะนำมาตุ๋นนั้นต้องใช้หมูส่วนขั้วตับเท่านั้นค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรสครับ เพราะว่า แค่เราใส่เนี่ยฮะน้ำต้มกระดูกเนี่ยใส่แค่กระดูกแค่นั้นก็พอแล้วครับแล้วใส่น้ำตาลกรวดใส่ซอสใส่ซีอิ๊วแค่นี้ก็อร่อยพอแล้วล่ะครับ เราใช้เตาถ่านเนี่ยเตาถ่านนี่ก็จะนวดหมูไปเรื่อยๆให้เขานิ่มของเขาเองครับถ้าใช้เตาแก๊สมันจะเละไม่มีคุณภาพถ้าใช้เตาถ่านแล้ว หมูก็จะหอมและเขาจะนวดเข้าไปในตัวนะครับหมูรสชาติกำลังดีครับลูกชิ้นผมไปรับเนี่ยก็คือลูกชิ้นเขาใช้อย่างดีนะครับเขาไม่ใช้ผสมแป้งเยอะครับแล้วไม่มีสารบอแลกด้วยครับลูกชิ้นเขาอร่อยจริงครับ ผมถึงใช้ของดีๆครับก็เราใช้หมูตรงขั้วตับเนี่ยตุ๋นวันละ10 โลลูกชิ้นวันละ10 โลเราใช้เส้นหมี่ก็วันละ2ห่อที่แช่ใช้เส้นเล็กวันละ6 โลเส้นใหญ่ก็ใช้วันละโล เส้นบะหมี่ก็ใช้แค่วันละ20 ก้อนเท่านั้นเองครับเพราะว่าไม่ค่อยมีคนทานเท่าไหร่ ผมเริ่มทำของนะครับเริ่มไปจ่ายของตั้งแต่บ่ายๆออกมาก็ที่นี่ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเริ่มจัดร้านขายได้จริงๆก็คือ 2 ทุ่มครึ่งก็ขายได้แล้วครับขายถึงตี 2ก็เลิกแล้วครับหมูบางที5 ทุ่มก็หมดแล้วครับบางทีรอบดึกกากหมูก็หมดละมาลูกค้าก็อดทานกากหมูแล้วครับสวัสดีครับ ขายครับผม ครับสวัสดีครับ
นอกจากลีลาการขายและรสชาติที่ไม่ธรรมดาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่ของเฮียเอกเป็นนักหนา ก็คือมิตรภาพดีๆ ที่เฮียมอบให้แก่ลูกค้าที่มาอุดหนุน โดยเฮียเอกจะโค้งตัวขอบคุณลูกค้าที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแกตลอด ไม่ว่าจะเป็นวัยไหน ผู้ใหญ่หรือเด็กเฮียเอกบอกว่าเต็มใจจะขอบคุณลูกค้าทุกๆ คนจากใจที่แวะมาอุดหนุนกันแบบนี้เสมอ
เสน่ห์ของผมคือการ ขอบคุณลูกค้า การเป็นกันเองกับลูกค้าผมจะขอบคุณลูกค้าแม้กระทั่งคนแก่หรือเด็กผมจะขอบคุณหมดจะไม่ลืมคำขอบคุณให้ลูกค้าเลยจริงๆผมไม่คิดว่าเป็นลูกค้านะผมคิดว่าเป็นมิตรสหายของผมเป็นญาติสนิทเป็นมิตรสหายเป็นน้องเป็นพี่กันมากกว่าครับทุกวันนี้ผมมีความรู้สึกว่าผมรักอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวแล้วครับแล้วก็อยากจะทำ หน้าที่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่ดีที่สุด ร่างกายผมเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวแต่วิญญาณผมเป็นนักดนตรี 100% ครับ
ส่วนใครที่อยากจะไปชิมและไปชมลีลาการขายก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่ของเฮียเอก ก็ไปชิมกันได้ที่ถนนเจริญรัถวงเวียนใหญ่ ซึ่งแกจะเปิดขายตั้งแต่2 ทุ่มจนถึงตี 2ถ้าไปช้าจะอดชิมเมนูเด็ดของร้านก็ได้นะคะ
เชื่อแล้วจริงๆครับ ยอมรับว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเฮฟวี่จริงๆนะฮะผมว่าเวลาคนไปทานนี่ก็นอกจากจะเพลิดเพลินไปกับความอร่อยแล้วเนี่ยยังเพลิดเพลินไปกับลีลาของคนขายด้วยนะฮะ
ถูกก็ต้องเขาเรียกว่าต้องอร่อยแบบ VIP มันธรรมดาไม่ได้ไงคุณพ่อ
ถ้าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวขอพวกเราในจัดการก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเหล่านี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ VP คืนนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ